สวัสดีครับ FC เดี๋ยว มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง การ renovate ห้องแอร์ห้องทำงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า ผมใส่งบประมาณเท่าใดใส่วัสดุฝีมือการทำงานอีหยังเป็นแบบใด อย่างละเอียดให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ อยู่ ด้านหลัง นะครับด้านหลังผมตรงนี้ นะครับเป็น กระจกสำเร็จนะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนผม บานเลื่อน ความกว้างนะครับ160เซนสูง2เมตร นะครับ ซื้อมาในราคา 7,090 บาท มาติดตั้งเองนะครับติดตั้งเองยากจักหน่อยครับอันนี้ยากจักหน่อย แต่ว่าก็ ใส่วิทยายุทธนะครับ วิธีสร้างให้เรียบร้อยนะครับ ใส่งานได้ดีแต่สิพาเบิ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ นะครับเป็นหน้าต่างสำเร็จรูปเพื่อกันครับ มีลูกกรงให้ นะเป็นบานเลื่อน2บาน2ช่องมีมุ้งลวดมีหยังเรียบร้อยนะครับสำเร็จรูปมา ราคา 3,800 ครับผม แล้วก็ เป็นฝาไม้สักไม้สักจริงนะครับไม้สักจริง นะครับ เพื่อให้มัน กลมกลืนนะครับให้มันเด่น นะครับ อันนี้ซื้อมา4มัดครับมัดละ800กว่าบาท ผมตีไป8 5 40ตีไป4,000นะครับเฉพาะ ไม้สักนะครับ เป็นริ้วระแนง8 9เส้นนะครับ9เส้นหรือ4นิ้วนะครับหนา4นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรายละเอียดครับว่ามันงามแบบใดนะครับ ดีบ่ถือใจพี่น้องบ่นะครับ ในราคานี่อุปกรณ์ซ้ำนี่ ราคาสร้างบ่อนคิดนะครับที่ถือใจพี่น้อง FC ซ้ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมสวัสดีครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวขอเบิ่งทางไลน์นี่นิดนึงนะครับ อันนี้ เบิ่งฝีมือนะครับ อันนี้ประตู บานเลื่อนนะครับผม บานเลื่อนเลื่อนออก อันนี้ก็เป็นมุ้งลวดนะครับมุ้งลวด นะครับ อันนี้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยพาพี่น้องเบิ่งรายละเอียดนะครับ การขอมุมหนาไม้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไม้สักนะครับ ผมมาทาสี นะครับพ่นสีสเปรย์ นะครับ เพื่อให้มันตัดกับเนื้อไม้นะให้มันมีความเด่นเป็น อาดๆออกมาจากหน่อยนะครับ อันนี้ขอบหน้าต่างผมก็ใส่ คิ้วไม้ขึ้นกันครับ ปิดให้มันเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างจะสวยงาม เก็บรายละเอียดนะครับเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นมุ้งลวดที่กันครับผม มุ้งลวดข้างใน นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง รายละเอียดทางนี้ นะครับ ขอบ ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ขอมุมอย่าแนวเรียบร้อย เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เปิดปิดง่าย นะครับผม นี่ด้านใน เดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อยก่อนครับพี่น้อง แจกๆจะหน่อยโอเค อันนี้ คือข้างใน นะครับ การ มุงลวด ครับผม อันนี้ประตู นะครับปิดจากด้านนอก ได้ เบิ่งด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็น มุง ต่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ การเก็บงาน ค่อนข้างจะเนียบนะครับค่อนข้างจะเนียบ คนเห็ดก็ว่าสวยแล้วครับผม ในภาพรวม ให้พี่น้องได้เบิ่ง ภายในมืดจักหน่อยนะครับไฟส่องสว่างอาจจะบ่พอ นะครับอันนี้ผลงานโดยรวม นะครับ งามบ่งามก็ ติชมได้ครับ ในงบประมาณ 11,000 10,500นะครับ 15,000 บาทตัวที่ 15,000 บาทนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับเกินไปนิดนึงนะครับตีประมาณ 16,000 ครับผม อันนี้คือผลงาน นะครับเรียบร้อย ติชมได้ครับผม